สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการจัดส่งนะครับว่าทำไมเราควรส่ง 15 นาทีมากกว่าการที่เราจะต้องส่ง 60 นาทีนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเข้าในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเข้าใจครับว่าทำไมเราถึงจะต้องจัดส่งในช่วงระยะเวลาถึง 15 นาทีครับ skill ที่เราอัพมาครับทุก skill มันมีผลหมดครับก่อนอื่นเลยนะครับผมพูดถึงของ skill หนึ่งเลยนะครับ skill หนึ่งคือการคืนทรัพยากรนะครับ อันนี้นะครับผมขออนุญาตขึ้นเป็นตัวหนังสือเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือที่ผมจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้คือ1 skill ครับ1 skill คือ เลข1คืออะไรคือโอกาสครับผม 10% ผมใส่เป็นคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ย่อขนาดลงมานิดนึงตัวเบิ่มเริ่มไปหน่อยนะครับ โอเค skill 1 10% นะครับ ไปในส่วนที่2ครับ อันนี้ 5% ครับ skill ที่3ครับ เราดูตรงนี้นะครับ1เลเวลเท่ากับ 5% นะ skill ที่3คือ 25% นะครับเพราะว่าเราอัพไว้เต็มเลยครับ4ครับ4เราอัพไว้2เอ้ยไม่ใช่2ดิโทษครับ1ครับ 5% ครับ กระโดดข้ามไปครับกระโดดข้ามไปอันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้คือ ขณะผลิตมีโอกาส 5% ที่จะคืนนะครับเราไม่ได้เอามาผลิตครับเราจะพูดในส่วนของการจัดส่ง15นาทีอันนี้ข้ามไปนะครับ อันนี้อัพเป็น2 max 3นะครับ2 max 3คือยังไงคือ5 10% นะครับ6 6 25% ครับ7นะครับ3นะครับเป็น 15% ครับ โอเคครับนี่คือจำนวนตัวเลขทั้งหมดที่เพื่อนๆจะได้รับทรัพยากรจากการจัดส่งนะครับ และ เพื่อนๆครับเพื่อนๆเข้าใจไหมครับว่า เมื่อเปอร์เซ็นต์มันน้อยการที่เราจะได้ทรัพยากรที่มากขึ้นคืออะไรครับคือการที่เราจะต้องสแปมส่งหรือส่งเยอะๆอย่างการตีบวกครับการที่เราจะตีบวกสัก 10% สมมติว่าเราบวก8ไป9หรือ7ไป8อยู่ที่ 10% เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะสามารถ ตีบวกติดในครั้งเดียวไหมครับ อ่ะยกเว้นคนที่ดวงดีแบบดีโคตรๆเลยนะดวงคนทั่วไปหรือดวงคนที่ไม่ดีจัดๆ 10% เพื่อนๆคิดว่าครั้งเดียวมันจะได้ไหมครับ ใช่ครับผมกำลังพูดในส่วนของการจัดส่งเช่นกันครับว่าทำไมถึงต้องเป็น15นาทีครับ ครับผมจะยกตัวอย่างให้ดู สัตว์เลี้ยงที่ผมส่งไปทั้ง3ตัวนี้นะครับ คือสัตว์เลี้ยงที่ส่งไปในระยะเวลา15นาทีนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือเกลือมากนะครับ อันนี้คือเกลือมากนะครับผมได้ในส่วนของแค่ 25% อันที่อันล่างเองนะครับ อันนี้ผมใส่เลข1เข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นครับว่ามันได้อะไรบ้างครับ แล้วก็ส่งทิ้งไว้15ทีนะครับ อันนี้เยอะขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น2นะผมให้เป็น2ครับแล้วก็ ผมให้ 2.5 ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน top ครับมัน top ตรงที่ว่า3ถึง4ถูกต้องไหม อันเนี้ยจะเป็น3ถึง4นะครับ3ถึง4 3ถึง4ผมให้คะแนนเป็น 1.5 3ถึง4ครั้งแรกได้3อ่ะผมให้1นะครับบวกกับ 1.5 นะครับผมคะแนนนะให้คะแนนไปนะครับ เพราะมันยากมันมากขึ้นนะมันมากขึ้น อ่ะแล้วก็มีในส่วนของผัก 3% ถูกไหม 3% อันนี้ไม่ใช่ดิ 25% อันนี้ครับ ให้ไป1เหมือนกันครับ3 3 top ป่าวะแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ นี่ top อันนี้ให้ 1.5 ครับ 1.5 ครับผม2ต่อ3นะครับ ผมให้ 1.5 ส่วนผักเมื่อกี้อันไหนอ่ะอันขวาสุดนะครับ เลเวล3 13% เมื่อกี้ได้3ใช่ไหมได้3เอาไป 1.5 ครับ เอาไป1เอาไป1พูดผิดครับ ต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายครับ ได้7ครับ ทำไมมันถึงได้7รู้ไหมครับ เพราะว่ามันติดในส่วนของเรื่องเอฟเฟกครับเอฟเฟกของ yield ครับ เอฟเฟกค่า yield เมื่อตรงนี้ครับมีค่าสูงมากๆครับมันมีโอกาสที่จะออก โบนัสครับผมเนี่ย ออกโบนัสตรงนี้ครับผมมากขึ้นครับพอมันออกมากขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะได้ในส่วนของตรงนี้ครับ เป็น7นะครับ อันนี้ผมให้นี่เลยนะครับ ผมให้นี่เลย7อันเมื่อกี้4ได้ 1.5 ผมให้2นะครับ2คะแนนนะครับ ส่วนอย่างอื่นไม่ได้อันนี้ต่อการส่งอันนี้นะ1ล็อตนะครับ1ล็อตก็คือ15นาทีนะครับ3ตัวนะครับผมแล้วถ้าเกิด เพื่อนๆบอกมองไม่ชัดขอทึบๆหน่อยได้ไหม ได้ครับได้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำทึบๆให้ อันนี้นะครับส่ง3ครั้ง เขียนไม่ชัดเจนอีกแล้วพี่ชัดเจนให้ผมหน่อยอันนี้ซื้อไมค์มาใหม่นะครับถ้าเสียงเบาไปยังไงก็บอกด้วยนะครับพอดีว่านั่งห่างนิดนึงครับ ส่ง15นาที3ครั้งนะครับ ผมขออนุญาตเขียนคะแนนข้างบนก่อน1คือ1เท่ากับ ส่งได้ต่ำสุด 1.5 คือ ส่งได้สูงสุด 2 คือ ติด effect skill ที่เรียนไว้ โอเคนะครับ ส่ง 15 ที 3 ครั้งนะครับ มันจะมีประมาณนี้ครับ ไอที่ผมใส่ตัวเลขไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังงงอยู่ ผมจะขยายความเข้าใจให้กับเพื่อนๆครับผม ด้วยข้อมูลตามนี้ครับ สมมุตินะครับ เราส่งของได้ทั้งหมด นาย A นะครับ ยกตัวอย่างเป็นนาย A เลยนะ นาย A นะครับ ส่ง 60 นาทีนะครับผม ได้ของกลับมา 12 ก็คือของชิ้นเดียวแบบเมื่อกี้ 12 ครับ เท่ากับว่าเกลือจัดเลยไม่ได้อย่างอื่นด้วยนะครับ ส่วนนาย B นะครับ นาย B ส่ง 15 นาทีคูณ 4 3 ครั้งเขาส่งได้ top หมด มีครั้งหนึ่งที่เขาส่งได้ไม่ดีเลย เท่ากับว่าเขาได้ไอ้ดอกไม้เมื่อกี้15 ดอก แล้วก็มีโอกาสลุ้นของรางวัลอย่างอื่นอีก 4 ครั้งด้วยกัน อาจจะมีวัตถุดิบเพิ่มมาอีกนะครับ ส่วนนาย C นี่คือแบบ เกือบป่วยสุดๆเลยนะครับ ส่งทั้งหมด 4 ครั้งครับ คือแบบได้น้อยมาก 3 รอบนะครับ ได้สูงสุดรอบหนึ่งเท่ากับว่าเขาได้ 13 ถูกต้องไหมครับ และเขาจะมีโอกาสลุ้นของโบนัสชิ้นอื่นอีกที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในส่วนของหน้านี้นะครับ ในหน้าอีนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันมีหลาย skill นะ มันมีถึง 7 skill ด้วยกันนะครับ พอมันมีถึง 7 skill เนี่ย ถ้าเราส่งแบบ เนี้ย ไปครั้งเดียวเนี่ย แล้วถ้าเราเกลือเนี่ย เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ต่อมาครับดีครับ ดีคนนี้เป็นคนที่ดวงดีจริง ๆ ครับ สมชื่อนะครับ ส่ง 15 นาที 4 ครั้งครับ เขาได้ top หมดเลย แล้วก็จะมีผลอย่างอื่นที่เขาเรียนไปด้วยครับ ได้กลับมาตึมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการเรื่องของการจัดส่งนะครับ ส่วนตัวละครออสตินนะครับ อาจจะมารีวิวเพิ่มเติมในภายหลังครับ เพราะว่าตอนนี้มีในส่วนของ Chain Lightning ครับ แต่สำหรับของ Chain นะครับ ผมขอแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบในระดับหนึ่งควรหามาใส่ครับ มันดีจริงๆ มันช่วยให้เพื่อนๆผ่านด่านง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านอะไรพวกนี้ครับผมเห็นไหมครับมี 11 วิด้วยนะครับ มี 18 วินะครับ แล้วก็ ทำให้ ไปล่าบอสนะครับ มี damage ที่เทียบเท่ากับตัว Absolute ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าตัว Absolute จะใส่อยู่ข้างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเทียบเท่าได้เลยนะครับ 84M กับ 84M นะครับ โอเค ในส่วนของเนื้อหาในวันนี้ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สำหรับสปอนเซอร์ที่จะเข้านะครับ สามารถติดต่อได้ทางอีเมลข้างล่างครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม